เห็นไหมนี่อาการอย่างนี้เลย อ่า นะครับครับผมลูกค้าหลายคนก็กลัวว่านะครับวิกเตอร์สามแปดศูนย์นะครับใส่แล้วเครื่องจะเขกไหมนะครับอ่าตัวนี้ผมก็ติดตั้งกล่องดันราง เปิดกล่องจะมีจุดปิดกล่องจะไม่มีจุดนะครับ เครื่องไม่เขกนะครับแล้วทีนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าถ้าเครื่องเขกมันจะเป็นยังไง เพราะว่าตัว วิกเตอร์สามแปดศูนย์เนี่ยก็คือจะใช้ชิปที่ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นของของมันโดยเฉพาะเลยนะครับอ่าแล้วก็จะปรับกราฟนะครับ ให้เหมาะกับตัววิกเตอร์สามแปดศูนย์นะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี เครื่องสามแปดศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใส่กับรุ่นทั่วไปได้เลยนะครับ ยกเว้นสามแปดศูนย์กับสองหนึ่งศูนย์นะครับ ที่ผมทำเป็นรุ่นเฉพาะไว้ให้นะครับ แล้วผมจะเอากล่องนี้เสียบนะครับ ว่าเสียงเขกเป็นยังไง อันนี้คือเสียงปกติเปิดกล่องนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นตัวอีกแบบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องดูนะครับ เห็นไหมนี่อาการอย่างนี้เลย อ่า นะครับคือเสียงไม่ไพเราะหูนั่นเองนะครับ พอปิด ก็จะปกตินะครับ แต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับ แต่ ก็ไม่สบายใจรวมถึงผมก็ไม่สบายใจด้วยนะครับ ผมก็เลยทำเป็นตัวแยกมาให้นะครับสำหรับตัววิกเตอร์สามแปดศูนย์โดยเฉพาะเลย ใส่แล้วไม่มีปัญหาเครื่องเขกนะครับ ฟังเสียงครับ การนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะเสียบตัวนี้กลับให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดเสียงเหมือนเดิม ปิดเสียงเหมือนเดิม เปิด อ่าโอเค ตัวนี้ก็จะทำมาสำหรับวิกเตอร์สามแปดศูนย์โดยเฉพาะเลยนะครับ ได้อัตราเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผม โอเคนะครับไขข้อข้องใจไม่ไม่ต้องกังวลว่าใส่แล้วจะมีปัญหาเครื่องจะเขกตัวนี้ ใส่ระยะยาวๆ ไม่ส่งผลเสียกับเครื่องยนต์แน่นอน เพราะว่าปรับมาให้ใช้งานยาวๆนะครับผม โอเคครับ